ปีนี้เก้าสิบแล้ว
แข็งแรงแล้วเดี๋ยวนี้
แข็งแรง
แข็งแรงไหม
ทรงพระเจริญ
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 ปีอะไรนะ
ปีสองพันร้อยสิบสามพระยา
ร้อยสิบสาม ท่านเสด็จไป
ไว้แล้วอายุวันหมันยืนนะครับ
อายุเก้าสิบ
พระเจริญ ทรงพระเจริญ
ปีนี้เก้าสิบแล้ว
แข็งแรงแล้วเดี๋ยวนี้
แข็งแรง
แข็งแรงไหม
ทรงพระเจริญ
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 ปีอะไรนะ
ปีสองพันร้อยสิบสามพระยา
ร้อยสิบสาม ท่านเสด็จไป
ไว้แล้วอายุวันหมันยืนนะครับ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรง